สวัสดีค่ะ ส้มนะคะ จากร้าน King Kong Phone Tesco Lotus นางรองนะคะ วันนี้นะคะ ส้มมีโปรโมชั่นพิเศษดีๆนะคะ จากทางซัมซุงนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้สมาร์ทโฟนของทางซัมซุงนะคะ และอยากได้ส่วนลดค่าเครื่องนะคะ โดยการนำเอาเครื่องเก่านะคะ มาเทรดเครื่องใหม่นะคะเอ่อเราจะมีเงื่อนไขหรือว่าการตรวจสภาพเครื่องนะคะแปดขั้นตอนดังนี้ค่ะหนึ่งค่ะ ตัวเครื่องนะคะ ต้องสามารถถอดออกจาก iCloud หรือ Google Account ได้นะคะ สอง แล้วก็ สอง เปิดเครื่องและเข้าหน้าโฮมได้ปกตินะคะ สาม มีหน้าจอและหน้าจอมีปัญหาจอเขียวจอกระพริบหรือไม่อย่างนี้นะคะ สี่ หน้าจอหรือกระจกด้านหลัง ถ้ามีรอยแตกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะไม่ได้นะคะ ห้า ระบบสัมผัสหรือตัวเอ่อ touch sen touch screen นะคะ มีปัญหาหรือไม่ หก ตัวเครื่องหักงอหรือไม่นะคะ เจ็ด โทรศัพท์สามารถโทรเข้าโทรออกได้หรือเปล่า ตัวนี้มีข้อยกเว้นคือตัวแท็บเล็ตตัว Wi-Fi นะคะ แล้วก็ตัวข้อ แปด ค่ะ เครื่องติดล็อกหรือไม่ ถ้าสมมติโทรศัพท์ของลูกค้านะคะ ผ่าน แปด ขั้นตอนตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถเกรดเกรดเทรดเครื่องได้นะคะ เป็นเกรด A ทุกเครื่องเลย แต่ว่าถ้าไม่ผ่านหนึ่งรายการอย่างนี้นะคะ ลูกค้าก็จะไม่สามารถเทรดเครื่องได้นะคะ ขอบคุณค่ะ